สวัสดีชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู มาดูกันว่าต้นเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ อย่าลืมกดติดตามก่อนรับคำทำนายนะคะ ชาวธาตุไฟมาดูกันนะคะว่าต้นเดือนนี้เนี่ยจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง อะไรที่ควรระวังอะไรที่เป็นเรื่องดีๆ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะ โอ้ Ace of Wands Knight of Swords Strength โอเค เดือนนี้คุณมีโอกาสจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ เป็นเรื่องดีๆ ค่ะ หรืออาจจะมีใครเสนองานใหม่ หรือเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ดีเลยค่ะ คุณต้องไปลุยงานนะคะ อาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่เป็นคนไฟอยู่แล้วค่ะ ดูสิ ดาบฟาดฟันกันไปเลยทีเดียว ชีพจรรองเท้าอะค่ะ ระวังเรื่องนึงเรื่องอารมณ์นะคะ Strength แหมสวยเลิศเชิดหยิ่งนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายคือหล่อเลิศปังเท่นะคะ ก็คือสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ คนจะมองคุณแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมคุณเก่งจังเลยอ่ะ ดูดีเลิศมากนะคะ คุณน่าจะได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆอะค่ะ Ace of Wands มาแบบนี้นะคะ มาดูเรื่องเซอร์ไพรส์กันนิดนึงค่ะ เรื่องอะไรนะ หุยหลังจากที่คุณได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ไปนะคะ หรือมีคนเสนองานมาเนี่ย ก็จะเป็นงานที่ได้เงินดีกว่านะคะ หรือโปรเจกต์นี้สามารถทำให้คุณได้เงินดีเลยค่ะ ด้วยความเป็น strength แบบมันเก่งอยู่แล้วอะค่ะ ใครก็เห็นความสามารถของคุณนะคะ แล้วมาจบที่ Nine of Pentacles ก็คือเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ คุณจะมองผลงานของตัวเองด้วยความชื่นชมว่านี่ฉันทำได้สำเร็จเลิศมากค่ะ อย่าลืมพิมพ์รับคำทำนายนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นค่าครู ครูหนุน The Tarot